ก่อนนอนเราก็จะมานะคะ กินตัวมิราแมนนะคะ ครึ่งซองใส่น้ำร้อน 2 หรือ 3 เกลือเหมือนเดิมเหมือนตอนเช้านะคะ กล่องสีน้ำเงินกล่องนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ดูแลระบบเลือดค่ะ ระบบโลหิต แล้วก็เร่งการเผาผลาญนะคะ เลือดไหลเวียนดีนะคะ ระบบโลหิตของเราก็นะคะ ทำให้นะไหลเวียนไปสู่ปอดและหัวใจได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทุกอวัยวะในร่างกายของเรานั่นแหละค่ะ ก็ทีนี้พอเลือดไหลเวียนดีเสร็จแล้วทีนี้ตัวนะคะ สารสกัดจากปลาไหลเผือกผงสมตัว L-arginine นะคะ ก็จะช่วยนะคะทำให้นะคะเร่งการเผาผลาญไขมันเลวหรือ LDL ที่หลายๆท่านเป็นแล้วทำให้เราเกิดโรคต่างๆรุมเร้าตามมานั่นเองนะคะ ด้วยความเข้มข้นของเขานะคะ เราก็จะชงน้ำร้อนแล้วก็ตีให้เข้ากันดีๆก่อนนะ แล้วเราก็จะทาน เพราะว่าตัวนี้ทานก่อนนอนไม่ใช่แบบว่ากินกาแฟแล้วแบบจะทำให้นอนหลับไหมนะคะ หัวใจสั่นไหมไม่ใช่นะคะ เพราะว่าปกติเปียเป็นคนที่ไม่ทานกาแฟมาแต่ไหนมาไหนอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เขาสกัดมาจากปลาไหลเผือกผงสม L-arginine amino acid chelate แล้วก็วิตามิน E นะคะ เป็นสมุนไพรพรีเมียมและสกัดมานะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเปียไม่ได้กินแบบ no name แน่นอนนะคะ แล้วก็ที่เสี่ยงอันตรายก็ไม่กินแน่นอน เพราะปกติไม่เป็นคนที่ไม่ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของกาแฟโรบัสต้าพันธุ์ดีนะคะ ตัวนี้นะพรีเมียม กาแฟโรบัสต้าพันธุ์ดีคุณสมบัติของเขาก็จะช่วยให้ร่างกายเกิดการแบบตื่นตัวนะคะ แล้วก็ไม่อ่อนไม่เพลียทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะด้วยนะคะ สารสกัดจากนะคะปลาไหลเผือกของเราด้วยนะคะ คุณผู้หญิงที่ไม่มีฮอร์โมนนะคะ ไม่เป็นประจำเดือนก็จะทำให้หงุดหงิดหน้าดำหน้าคล้ำเจ็บนั่นนี่นู่นอ่อนๆแอดๆนะคะ เกี่ยวกับพวกระบบมดลูกนะคะ เยอะมากนะคะ ช่วยในเรื่องของคุณผู้หญิงด้วยนะคะ ระบบภายในนะคะเป็นนะคะ ตกขาวนะคะ บางคนปวดท้องประจำเดือนหนักมากทรมานจะเป็นประจำเดือนแต่ละเดือนปวดท้องหนักมากนะคะ แต่โชคดีที่เปียไม่มีปัญหาปวดท้องประจำเดือน แต่หลายๆท่านที่มากินใช้กับเปียแล้วบอกอู้หนูมีปัญหาปวดท้องประจำเดือนตลอดเลยพี่เปีย หนูมีปัญหามดลูกไม่ดี หนูมีปัญหาระบบเลือดไม่ดี หนูมีปัญหาผิว หนูมีปัญหาไขมันเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะนะคะแนะนำให้กินสูตรของเปียนี่แหละ หลายๆคนเลยนะ ไม่ใช่บางท่าน หลายคนเป็นซีสต์ เป็นซีสต์ในมดลูก ก็ไปหาคุณหมอไปตรวจแล้วพบซีสต์เนี่ยค่ะ ซีสต์ก้อนเนื้อนะคะ มันบางตัวที่มันแบบขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ แต่ของเราอ่ะเวลาทานตัว รีเอ็ม เข้าไปไปช่วยฟื้นฟูในตรงนั้นนะคะ ซีสต์แบบกลับเล็กลงเล็กลงเล็กลงอ่ะนะคะ จากที่คุณหมอจะได้ผ่าตัดไม่ได้ผ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ตื่นเช้าขึ้นมาบอกเลยว่าใครได้กินมิราแมนนะ นอนหลับจะหลับสบายนะคะ แล้วก็เลือดมันไหลเวียนดีไง ทำให้เรารู้สึกแบบสบาย ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วแบบไปส่องกระจกดูแล้วแบบ อายุเยอะขนาดนี้แล้วทำไมผิวของเรามันดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือดมันก็ไหลเวียนดีนะคะ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญน่ะ กินใช้สูตรเบียร์5ตัวเนี่ย คุณรู้เรื่องเลยนะคะ แล้วใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาก็จะฟื้นฟู เขาก็จะไปบอกแก้ไขปัญหาด้วย แต่ตัวที่เป็นสายตาที่รักษา สายตาโดยตรงเลยคือตัวเจน่านะคะแต่ตัวรีเอ็มมิราแมนเขาก็จะไปฟื้นฟูระบบที่มันเสื่อมแหละแล้วก็จะบอกเราเขาก็จะค่อยๆฟื้นฟูเพราะเขาฟื้นฟูทุกระบบในร่างกายของเราไงนะคะถ้าเราทานไม่ถึงมันก็จะนานเห็นผลแต่ถ้าเราทานถึงทานต่อเนื่องแบบเปียนะมันก็จะดีหมดทุกอย่างปกติเปียก็มีปัญหาสายตาเหมือนกันสายตาสั้นสายตายาวนะคะได้ใส่แว่นตาทุกคนคุณพ่อคุณแม่น้องชายนะแต่ของเปียคือนะคะที่เปียดูแลสุขภาพแล้วเปียเป็นคนที่ไม่ดิ้งไม่ดื่มมาแต่ไหนมาไหนแล้วด้วยเปียเป็นคนรักษาสุขภาพแล้วสายตาของเปียเปียก็จะแบบว่าปล่อยให้เขาได้ปรับตามแสงตามที่เราแบบนี้นะคะเปียก็เลยจะไม่ใส่แว่นตาให้มันฆ่าสายตาของเราให้มันเยอะขึ้นอะไรไหมเปียไม่เคยไปตรวจสายตานะคะก็นะคะเป็นคนที่ กินใช้นะคะเสริมอาหารเมื่อก่อนที่ไม่ได้กินตัวซิกทีนใช่ไหมเราก็เคยกินใช้ตัวอื่นมาแต่บริษัทเขาล้มไปหมดแล้วเปียก็เลยไม่เปิดใจทานอะไรจนมาเปิดใจกินซิกทีนนี่แหละตอนนี้เข้าปีที่4แล้วไม่เคยกินใช้ตัวอื่นเลยนะคะ ไม่เคยนอกใจจะไปกินใช้ตัวอื่นเลยนอกจากซิกทีนและทำให้เราแบบสวยกลับมาแบบนี้ใครจะไปนอกใจใช่ไหมคะ